แทนที่เราจะขับรถเข้าไปหาเต็นท์แล้วโดนเต็นท์กดเป็นราคารับซื้อ เราสู้ขายเองได้เลยนะครับ เราก็จะสามารถลงขายในราคาหน้าเต็นท์ได้นะครับ ไม่รู้จักอย่าเชื่อใจนะนะฮะต้องต้องรู้จักขนาดคนรู้จักกันยังทำกันได้เลยเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับโอโตโยต้าพาเพลินและ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
ขายรถมือสองยังไงไม่ให้ขาดทุนอ่า
อืมก็คือจะเอาคันเก่ามาขายแล้วออกรถคันใหม่
ใช่ ใช่
ใช่ไหมทำยังไงดี
ใช่ว่าแต่ว่าบางท่านน่ะก็คือจะเจอในกรณีที่แบบยังผ่อนอยู่ยังมีค้างค่างวดอยู่ยังไม่ได้มีเล่มทะเบียนอันเนี้ยก็จะเป็นปัญหากับลูกค้าที่เขาจะถามว่าแล้วผมต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะวันนี้เราจะมาคุยกัน
ครับ วันนี้ต้องมาคุยเป็นแนวทางแล้วกันเอาเอาแบ่งประเภทก่อน
อืม
เอาประเภทแรกเนี่ยรถคันเก่าผ่อนหมดแล้วก่อนดีกว่า
อ่ะเอาเอาอันอันนี้จะก็จะง่ายหน่อยรถคันเก่าผ่อนหมดแล้วนี่ก็คือมันมีเล่มแล้วไงคือไม่ว่าลูกค้าจะมาขายยังไงเนี่ยลูกค้าก็ได้เงินก้อนกลับไปแน่นอน
อ่า อืม เอารถกับเล่มทะเบียนมาแลกเงินได้เลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งยาก
อืม
ไม่ต้องไปยุ่งกับไฟแนนซ์แล้ว ไม่ต้องไปปิดไฟแนนซ์แล้ว
อ่าอันเนี้ยได้กำไรแน่นอน
นะครับ อันนี้มันง่ายนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดรถมันติดไฟแนนซ์อยู่
นั่นแหละ
เนี่ยติดไฟแนนซ์อยู่นี่คือปัญหา
ปัญหา
เพราะว่ารถติดไฟแนนซ์เนี่ยบางทีราคาที่เราตีให้เนี่ย
อืม
ให้กับเจ้าของรถไปเนี่ย มันอาจจะไม่พอสำหรับการปิดยอดไฟแนนซ์
ก็คืออย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าเราต้องการจะแบบเคลียร์ภาระตรงนี้ออกไปนะ
จะขายคันเก่า
อืมเราต้องทำยังไงบ้างอย่างแรกเลยคือ
ต้องไปเช็คก่อนว่ารถของคุณเนี่ยติดไฟแนนซ์อยู่เท่าไหร่
ยอดปิดทั้งหมดแล้วก็อย่าลืมนะลูกค้าบางท่านนะส่วนใหญ่จะไม่รู้เลยนะว่า มันมีส่วนลดให้เราด้วยนะ
ลดดอกเบี้ย
ใช่ส่วนลดดอกเบี้ยให้เราด้วยว่าถ้าเราจะปิดวันนี้วันนี้ระบุไปเลยมียอดค้างอยู่เท่าไหร่แล้วได้ส่วนลดเท่าไหร่
อืม เอาเบื้องต้นก่อน เบื้องต้นคิดเองได้ครับ
อืม
ดูว่าของของคุณเนี่ยค่างวดรถที่ที่เราผ่อนอยู่เนี่ยเหลือกี่งวด
อืม
และผ่อนอยู่งวดละเท่าไหร่
อืมเอามาคูณกัน
สมมุติ อ่าสมมุติค่างวดเหลืออยู่ยี่สิบงวด
อืม
อ่าจ่ายอยู่งวดละหมื่นเท่ากับเอา
ยี่สิบคูณหนึ่งหมื่น
ยี่สิบคูณหนึ่งหมื่นก็คือสองแสน
สองแสน
นะครับ เท่ากับรถของคุณเนี่ยติดไฟแนนซ์อยู่สองแสน
อ่าใช่
อันนี้คร่าวๆแต่ติดปิดปิดจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ไม่ถึงสองแสนเพราะว่ามีส่วนลดดอกเบี้ยให้ด้วย
อ่า ไม่ถึงใช่ ใช่ข้อสองก็คือเราต้องไปเช็คราคารถว่าตอนนี้ตลาดเขารับซื้อกันอยู่เท่าไหร่ หน้าเว็บไซต์กับรับซื้อกับทางเต็นท์หรืออะไรเนี้ยราคามันจะไม่เท่ากันนะคุณเหลียง
ใช่
อืมราคามันจะหายไปห้าหมื่นถึงหกหมื่นนะที่มันส่วนต่าง
ครับ บางรุ่นบางบางคันก็ต่างกัน แปดหมื่นมีส่วนต่างอยู่
อืม ใช่ส่วนต่างอยู่เยอะเหมือนกันขึ้นอยู่กับรุ่นและปีแล้วก็เอ่อการเล่นของตลาดรถด้วยตรงนั้น
นะครับ ใช่ คือต้องบอกก่อนว่าว่าราคาที่บอกมีราคารับซื้อกับราคาตั้งขายหน้าเต็นท์เนี่ย
อืม
เหตุผลคือ เพราะว่าเวลาเต็นท์รับซื้อนะครับ หรือโชว์รูมรับซื้อ หรือพนักงานขายรับซื้อเองเขาซื้อไปเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อไปใช้เอง
อืม ใช่เขาซื้อไปตั้งขาย
เขาซื้อไปตั้งขาย เพราะฉะนั้นเขาต้องต้องมีส่วนต่างนิดนึงนะฮะตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น เพื่อ หนึ่งคืออาจจะมีเรื่องของระยะเวลากว่าจะขายได้
อืม
เพราะรถยนต์เนี่ยราคามันลดลงทุกปีทุกเดือนถูกต้องมากว่าเขาจะขายได้เนี่ยราคา
ใช่ มันตก
มัน มันตกลงมาเรื่อยๆนะครับเขาก็ต้องตั้งราคาเผื่อราคาตกลงมานิดนึง
ใช่แล้วก็อย่างที่สองเผื่อเขาต้องเอาไปทำนู่นทำนี่นะเพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยรถมาก็สภาพแบบไม่ได้สวยนะ
นะครับ คือบางคันมันตั้งขายเลยไม่ได้
ใช่โซมอะไรอย่างเงี้ยทำสีรอบคันหรืออะไรก็แล้วแต่จีปาถะอะไรเงี้ยมันก็มีค่าใช้จ่าย
อ่า มันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ที่ต้องเอามาทำรถให้พร้อมพร้อมขาย
อืม ใช่แล้วก็
นะครับ
ส่วนที่เหลือก็เอาเป็นกำไรเขานิดหน่อย
อ่าหรือหรือบางบางเคสบางที่บางเต็นท์อาจจะกู้เงินมาลงทุน
อ่าประมาณ ใช่เขาก็จะโดนดอกเบี้ย
เขาก็ต้องมีเผื่อดอกเบี้ยไว้ว่ากี่เดือนกี่เดือนกว่าจะขายได้คันนี้เขาอาจจะเสียดอกเบี้ยเดือนละ สามพัน ต่อคันเขาก็ต้องเผื่อไว้อาจจะสิบเดือนสิบเดือนก็
อืม
สามหมื่น แล้วนะกว่าจะขายได้นะครับ
อืม อันนี้มันก็จะเป็นส่วนที่ลูกค้าจะถามว่าเอ้ยแล้วทำไมเห็นผมเห็นในเว็บราคาเขาขายเท่านี้ทำไมรับซื้ออยู่เท่านี้อะไรเงี้ยอันเนี้ยแหละนี่คือเหตุผลเนาะ
อืม อ่าเหตุผลเนี่ยลูกค้าชอบชอบเดินมาชอบชอบโทรมาบอกว่าน้อง เนี่ยพี่ search Google เนี่ยเห็นเขาขายอยู่เท่านี้พี่อยากให้น้องซื้อพี่เท่านี้ได้ไหม
อืม อืม อืมเนี่ยเนี่ยแหละคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงซื้อเท่าหน้าเว็บไม่ได้
เนี่ย ไม่ได้สมมติ search ใน Google หรือว่าหน้าเต็นท์ขายอยู่ สามแสน
อืม
ตั้งขายอยู่เลยนะ
อืม
มาถึงมาถึงโชว์รูมหรือ
อืม
ขับเข้าไปหาเต็นท์
อืม
เขาอาจจะรับซื้อเราอยู่ สองแสนสอง สองแสนสาม สองแสนสี่
อ่าใช่ใช่
เขาจะไม่ซื้อราคาหน้าเต็นท์ที่เขาตั้งขายอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเพราะเหตุผลที่เราว่ามานี่แหละ
ใช่ ใช่ ข้อที่สามพอเรารู้แล้วว่าราคารถมันเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็เอามาบวกลบกัน
อืม
ว่ามันพอไหมพอที่จะปิดยอดไหมหรือมันมีส่วนต่างที่เราจะต้องจ่ายไหม
อืมเหลือเงินไหม
อ่า
ใช่ไหมอ่าขาดทุนไหม
ใช่หรือหรือขาดทุนไหมนั่นแหละ
นะก็ต้องไปดูกันอีกทีนี่นี่คือขั้นตอนที่สาม
ใช่ ใช่
และขั้นตอนที่สี่ครับ
ขั้นตอนที่สี่ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเรามาดูแล้ว มันไม่เหลือเงินแถมเราต้องต้องควักเงินจ่ายออกไปอีก
ครับ
อ่าอันเนี้ยแหละมันเป็นสิ่งที่ลูกค้าจะต้องรู้ว่าควรจะต้องทำยังไง
อ่าบวกลบคูณหารแล้วมันเหลือเงินอ่ะมันง่าย
อ่าใช่อันนั้นเป็น
เหลือเงินก็ดูว่าอ่าเหลือมากน้อยแค่ไหน
ส่วนต่าง
ลูกค้าพอใจไหม
อ่า
หรือบางคันอาจจะพอปิดไฟแนนซ์แต่ไม่เหลือเงินอ่ะก็ลองต้องดูอีกว่าพอใจไหมอ่ะแต่เราจะมาพูดถึงเคสที่ไม่พอปิดไฟแนนซ์แล้วกัน
อืม แล้วยังต้องควักเงินอีก
เออ
อ่า
อ่ะจะทำยังไงดีฮะ
จริงๆแล้วอยากจะแนะนำลูกค้านะครับว่าเอออย่างสมมติว่าไปตีที่เต็นท์ราคา มันไม่พอปิดแถมลูกค้าต้องควักเงินกลับมาตีที่โชว์รูม ราคาพอเท่ากันแต่ลูกค้าจะมาซื้อรถป้ายแดง
ครับ ครับ
อันเนี้ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเราเนี่ยสามารถเอา margin ของรถใหม่เนี่ยมาช่วย support ลูกค้ารถเก่าได้
เอาวงเงินส่วนลดรถใหม่ไปช่วยโปะที่ราคารถเก่า
ใช่
ถูกต้องไหม เขาเรียกว่า turn
อ่าเอามา turn ค่ะ
ไอ้คำว่า turn นี่แหละที่ลูกค้าได้ยินมานานแสนนาน
อืม
นะจริงๆคำว่า turn กับคำว่า เอ่อ เอ่อ ขายรถเก่า มันก็ความหมายเดียวกัน เพียงแค่ว่าถ้าใช้คำว่า
อืม
turn เนี่ย มันจะมีส่วนลดรถใหม่ไปช่วย
อืม
โปะราคารถเก่าให้
มันก็เลยกลายเป็นว่าลูกค้าไม่ต้องควักเงิน
มันเหมือนได้ราคารถคันเก่าอ่ะเพิ่มขึ้นนะ
ที่แบบพอใจที่ลูกค้าไม่ต้องมานั่งเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ใช่ แต่จริงๆมันก็คือเอาส่วนลดรถใหม่ไปช่วยนั่นเอง
ใช่เพราะว่าเวลาที่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าไปตีที่เต็นท์เนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้อยู่แล้วถูกไหมคุณเหลียงอืม
นะครับ อ่าข้อดีคือสมมติ สมมติถ้ารถคันเก่าตีแล้ว จะปิดไฟแนนซ์ปิดไม่ลงขาดเงินแค่ สองหมื่น
อืมทำไง
แต่พอดีลูกค้าเนี่ยมาออกรถป้ายแดงด้วย
ใช่อันเนี้ยเราก็สามารถช่วยได้
แต่ต้องมาออกที่โชว์รูมนะ
ใช่
อ่า โชว์รูมก็จะทำการย้ายส่วนลดรถใหม่เนี่ยไปโปะรถคันเก่าให้
อืม
แล้วก็ อ่า ปิดยอดไฟแนนซ์ให้
เขาเรียกว่าตี turn
เขาเรียกตี turn ถูกต้องครับ
อ่านั่นแหละเขาเรียกตี
อ่า แต่ส่วนลดรถใหม่มันจะหายไปนะ ส่วนหนึ่ง
ใช่ ไม่ไม่ใช่ว่าแบบอ่ามาช่วยปุ๊บแล้วส่วนลดรถใหม่ยังอยู่เท่าเดิมไม่ใช่
อ่า ไม่ใช่ เนี่ย ลักษณะเนี้ยมันดีกว่าถ้าลูกค้าจะขายที่เต็นท์ข้างนอก หรือว่าขายอย่างเดียวเนี่ย อ่า ยอดปิดมันขายไป สองหมื่น คุณก็ต้องหาเงินมาเอง สองหมื่น ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ต้อง อันนี้เอาส่วนลดรถใหม่ไปช่วยโปะจบเลย
อืมนั่นแหละอันเนี้ยแหละมันก็จะเป็นข้อดีว่าทำไมถึงต้องมาขายกับทางโชว์รูมแล้วก็มามาซื้อกับทางโชว์รูมเนาะ
นะครับ ก็ปิด ใช่ไหมก็ปิดได้ด้วย ปิดรถเก่าได้ด้วยซื้อรถป้ายแดงได้ด้วยนะครับ
อืม อืมแต่ว่าถ้าบางท่านเนี่ยแบบทะลุไปเป็นแสนอย่างเงี้ยมันก็ยากนะ <laughs> ต่อให้มาโชว์รูมมันก็ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวคือ พูดถึงเจอเจอบ่อยนะ เจอบ่อยนะ ที่แบบลูกค้าจะขายรถคันเก่าแล้วแบบยอดปิดไฟแนนซ์มันลดมันขาดเยอะอะ
อืม
สมมติอ่ายอดปิดไฟแนนซ์อยู่สามแสนแต่ว่ารถลูกค้าตีได้สองแสนอย่างเงี้ย
อืม
นะก็ก็ก็เหนื่อยนิดนึงเหนื่อยพอสมควรเลยนะฮะ
ใช่อันนี้อาจจะต้องแบบลูกค้าอาจจะต้องมีออกบ้าง
นะ อืม
แล้วเราก็ช่วยออกบ้าง
สมมุติถ้าเกิดทำตามสี่ขั้นตอนที่พวกเราสองคนแจ้งไปแล้วรถยังไม่สามารถขายได้
อืม
รถคันเก่ายังไม่สามารถขายแล้วปิดไฟแนนซ์ได้วิธีสุดท้ายครับ
ข้อข้อห้าเลยก็คือ
ข้อห้าเลย
ลูกค้าอาจจะต้องไปตั้งขายเอง
ลูกค้าต้องไปตั้งขายเองคำว่าตั้งขายเองเนี่ยหมายถึงว่าลูกค้าเนี่ยก็เอารถไปจอดในที่ที่มีคนผ่านเยอะๆจอดหน้าบ้านจอดริมถนนแล้วลูกค้าก็ติดป้ายขายนะใส่เบอร์โทรอ่าหรือจะใส่ราคาไว้เลยก็ได้แล้วแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราขายไม่แพง
อืม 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 ช่องทางการขายมันมีเยอะแยะนะหรือหรือหรือเราจะโพสต์ลง
นะครับ อ่า
Facebook ลงขายดีลงอะไรก็ได้นะ
เดี๋ยวนี้ Facebook มี Marketplace ที่แบบโพสต์ขายแล้วเป็นสาธารณะ
ใช่ ใช่
เอ่อมันมีช่องทางหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับเพราะว่าผมเคยขายรถของตัวเองอ่ะสองคัน
อืมอืม
ในนี้ใน แอปพลิเคชันขายดี ดอท คอม
อืม
อ่าขายดี ดอท คอม เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันนี้สามารถโหลดแอปลงในมือถือนะครับแล้วคุณก็ไปถ่ายเอามือถือไปถ่ายรูปรถเนี่ยหลายๆมุมแล้วก็โหลดลงแอปขายดี ดอท คอม ได้เลยเป็นแอปพลิเคชันที่ลงขายง่ายมากแล้วคนเห็นเยอะมากด้วยนะครับได้ผลดีมากนะแล้ว
อืม
เราสามารถขายในราคาที่หน้าเต็นท์เขาตั้งขายได้เลย
ขายในราคาที่เราต้องการ
ถูกต้องขายในราคาที่ที่เราต้องการคือก็อย่าอย่าเกินราคาหน้าเต็นท์
อืม
นะครับแทนที่เราจะขับรถเข้าไปหาเต็นท์แล้วโดนเต็นท์กดเป็นราคารับซื้อเราสู้ขายเองได้เลยนะครับเราก็จะสามารถลงขายในราคาหน้าเต็นท์ได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ดีที่สุดแล้วในการขายถูกต้องไหม
ใช่
และถ้าเกิดเราอยากจะได้ไวขึ้นหน่อยนะครับก็ตั้งให้ถูกเขาสัก สองสามหมื่น ใช่ไหมสมมติเราซื้อใน
ใช่
Google รถเรารุ่นนี้ปีนี้สีนี้ตั้งอยู่เท่าไหร่คุณก็ดำเข้าไปเลย สองสามหมื่นให้ถูกกว่าเขาแต่วิธีการขายพวกนี้เวลาเราขายเองเนี่ยมันต้องใช้เวลาหน่อย นะครับกว่าจะขายได้กว่าจะเจอเนื้อคู่นะแล้วแต่ถ้าเกิดไปขายเต็นท์ขายโชว์รูมขายเซลล์เนี่ยมันมันได้เงินเลยไง
อืม
ยังมีช่องทางอื่นอีกไหมคุณโอ
มีอีกคุณเหลียงเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาขึ้นแล้วนะเดี๋ยวนี้มันมีเอ่อพวกเอกชน
ครับ อ่า
ก็จะเป็นพวกคาซัม
อืม
คาซัมเนี่ยคือเขาจะรับซื้อในราคาที่สูงกว่าเต็นท์
อืม
สูงกว่าเยอะเลยนะ
โหสูงกว่าเต็นท์เลยเหรอ
ห้าถึงหกหมื่น
สุดยอด
เพราะว่าโอเคยไปขายมา
เหรอ
ใช่ทีเนี้ยเนี่ยเออถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้รถไวคือเทคนิคของเขาก็คือเขาจะเอาถ่ายรูปคือเราขับไปที่สาขาเราต้อง search Google ก่อนนะแล้วขับไปที่สาขาที่เป็นใกล้เราที่สุด
อืม ครับ ครับ
ว่าอยู่ตรงไหนแล้วเขาก็จะมาถ่ายถ่ายรูปเช็คเช็คตรวจสภาพรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แจ้งเขาไปว่าเราต้องการ
อืม อืม
ยอดเท่าไหร่ แล้วเขาจะเอารถเราเนี่ยไปประมูล
อืม อ
อืมืเนี่ยแหละพอประ
ม ต้องใช้เวลาไหมกว่าจะขายได้
จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับเอ่อสภาพรถเรานะสวยแค่ไหนแล้วประมูลได้เท่าไหร่ความพอใจเขาคือคนประมูลอ่ะได้ได้ตามที่เราต้องการนะพอถ้าเกิดว่าได้ตามที่เราต้องการเนี่ยทางบริษัทเขาก็จะเป็นคนกลางแล้วก็จัดการให้เราเอง
อืม อืม ก็ไม่ถึงกับได้เงินเลยอยู่ดีต้องต้องรอเหมือนกัน
มันก็ต้องรอแต่คืออาจจะ นานหรือไม่นานมันก็แล้วแต่อยู่ดีแต่มันก็ต้องรอ
แล้วแต่เนื้อคู่
อ่าใช่
ว่าจะจะมาเจอกันเมื่อไหร่
ใช่แล้วก็หลักๆเลยก็คือจะเป็นพวก
นะครับ
เว็บคลาสสิกเลยก็คือ วัน ทู Car
วันทูคาไทยเซคันด์แฮนด์
อืมที่คน
ดอท คอม
อืมตลาดรถอะไรอย่างเงี้ยนะมีหมดเลยพวกเว็บืไซต์พวกเนี้ย
อ ม นะ
แต่หลักๆก็จะเป็นที่ที่โอขายคันเก่าก็จะเป็นพวกเนี้ยแหละ Marketplace ขายดี .com แล้วก็คาซัมเนี่ยแหละ
อืม
เนี่ยแหละประมาณนี้คุณเหลียง
ถ้าถ้าทำห้าขั้นตอนนี้แล้วยังขายไม่ได้เนี่ยก็แนะนำให้ผ่อนต่อไปก่อน
ใช่แต่ว่าใช่ใช่แต่
แนะนำให้ผ่อนคันเก่าต่อไปก่อน
แต่ว่าระหว่างเนี้ยระหว่างที่เรารอรอในการ
นะครับ ครับ
ขายรถอ่ะ
ครับ
อย่าลืมนะว่าเราก็ต้องผ่อนไปก่อนนะไม่ใช่ว่าหยุดผ่อนนะเราจะมาซื้อรถใหม่เนี่ยมันจะกลายเป็นเราติดประวัติล่าช้า
อ่า ต้องผ่อนเพื่อรักษาประวัติดีเอาไว้
ใช่ข้อเสียของการที่เราตั้งขายเองเนี่ยก็คือเราจะจะต้องหาอาจจะต้องรอนานนิดนึงอ่าแต่ข้อดีมันก็มีนะก็คือเราอาจจะได้เงินเยอะขึ้นอ่าประมาณนี้คุณเหลียง
ครับ อืม มันมีข้อเสียอีกนะเอ่อคือการที่เราจะขายเองเนี่ยเอ่อจะตั้งขายเองหรือลงในเว็บไซต์เองเนี่ยเราต้องเดินเดินเอกสารเองด้วยนะ
อืมใช่
มันมีเรื่องของการโอนมีเรื่องของภาษีมีเรื่องของการทำสัญญาอ่าสารพัดเลยซึ่งก็แนะนำว่าคุณต้องมีความรู้ระดับหนึ่งหรือหาข้อมูลไว้ล่วงหน้า
พวกนี้มันก็จะมีสถาบันการเงินรองรับคร่าวๆอย่างพวกกรุงศรีออโต้เงินติดล้ออะไรประมาณเนี้ย
นะครับ ครับ อ๋อไหนจะไหนจะเรื่องกู้ยืมอีก
อืม
คนที่มาซื้อเราถ้าเขาไม่ได้ซื้อเงินสดเนี่ยเขาก็ต้องไปทำเรื่องกู้มาก่อน
ใช่ อืมถ้าเขาผ่านเขาถึงมานี่กับเราได้
อืม อ่าได้เงินเยอะกว่าจริงแต่มันก็ยุ่งยากกว่า
อืมมันใช้เวลา
ใช่ก็ต้องดูอ่าลองลองชั่งน้ำหนักดูว่าเราชอบแบบไหน
อืม
ถ้าเราบอกว่าเอาไม่ซีเรียสอ่ะหาราคาหายไปห้าหมื่นเจ็ดหมื่นไม่ซีเรียสขอเอาสะดวกคุณก็ขายโชว์รูมขายเซลล์ขายเต็นท์รถแล้วแต่เพราะว่าเขาจะเคลียร์ให้คุณหมดเลย
อืม อืม ใช่
นะแต่มีข้อสำคัญเรื่องนึงคือข้อควรระวังเลยนะเวลาเวลาจะปิดยอดนะครับเราต้องมั่นใจว่า
เชื่อถือได้ไหม
เชื่อถือได้ไหมเขาเอารถเราไปแล้วเนี่ยเขาปิดไฟแนนซ์ให้เราจริงๆนะ
อืม อืม
เพราะถ้าเกิดเขาเอารถไปแล้วเขาไม่ปิดไฟแนนซ์ให้เราเนี่ยเราก็ยังเป็นลูกหนี้ของ
บริ
ธนาคาร
ธนาคารนั้นๆอยู่
ที่ผ่อนรถอยู่นะ
เหมือนที่ในข่าวอะเนาะมันก็มีมันก็มีเยอะเหมือนกันแต่เพื่อความชัวร์ก็ถ้าเห็นคลิปนี้เราสองคนชัวร์แน่นอน
นะครับ อ่า อ่าเราสองคนช่วยแน่นอนครับเหลียงกับโอนะครับ
<laughs> อ่า นะ
มีมีข่าวออกมาเยอะช่วงก่อนนะที่ที่คนที่เขาไปไปซื้อรถคันเก่าของลูกค้า
อืมใช่
เอาเอารถไปจ่ายแค่ส่วนต่างแล้วไม่ยอมปิดไฟแนนซ์ให้ธนาคารก็ยังมาตามทวงหนี้กับเจ้าของรถคันเก่าคนเก่าอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับถ้ารถติดไฟแนนซ์อยู่นะฮะจะขายใครก็ตามนะฮะถ้าเขาจ่ายแล้วแค่ส่วนต่างคุณต้องมั่นใจนะว่าเขาจะไปปิดไฟแนนซ์ให้เราหรือวิธีที่ดีที่สุดก็คือ
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
อืม
ไปธนาคารด้วยกันเลยไปจ่ายปิดไฟแนนซ์ให้ให้เราเลย
อืม
แล้วจ่ายส่วนต่างให้เราต่างหากแบบนี้ชัวร์สุดให้เราเห็นกับตา
คือให้ ให้ได้เล่มภายในวันอ่ะอืม
ว่าเขาจ่ายปิดไฟแนนซ์ให้เราแล้วเขาจ่ายยอดค่างวดทั้งหมดเข้าธนาคารให้เราแล้ว
อืม อันนี้แหละคือส่วนที่มิจฉาชีพจะแบบมาหลอกซื้อลูกค้าได้เยอะเหมือนกันอันนี้คือเป็นความรู้เลยนะ
ใช่ อ่าไม่รู้จักอย่าเชื่อใจนะนะฮะต้องต้องรู้จักขนาดคนรู้จักกันยังทำกันได้เลยเดี๋ยวนี้
ใช่เอาจริงๆแล้วมัน
เออ
มันก็ดูยากแต่คือเราก็ต้องอย่างที่บอกอะว่าถ้าเพื่อความชัวร์เลยเราไปด้วยกันอะมันจะดีที่สุด
ครับ อืม ดีที่สุดไม่งั้นคุณก็ยังเป็นลูกหนี้ของการผ่อนรถคันนั้นอยู่ติดแบล็คลิสต์ไม่รู้ตัว
อืม
ใช่ไหมเออเขาก็ยังทวงหนี้กับเราอยู่อ่ะถ้าเกิดมันยังไม่ปิดไฟแนนซ์อ่ะรถรถแม่งมิจฉาชีพก็เอาไปแล้วไง
ใช่ ใช่ครับคุณเหลียงอืม
อืม อ่ะประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับยังไงนะครับโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับแล้วก็คุณเหลียงนะครับ
โตโยต้าพาทัวร์ครับ
ช่ ช่องทางการติดต่อนะครับ อยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับ
รอชมของดีอีพี
รอชมของดีอีพีต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ